ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกอธิษฐานขอพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ได้มีโอกาส ศึกษาพระวจนะพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งขอพระเจ้าอวยพรพระคำของพระองค์ให้เกิดผลขอพระวิญญาณทรงนำที่ให้เราเข้าใจถ้อยทุกถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งวันนี้ ขอมอบเวลาแห่งการศึกษาพระวจนะพระเจ้าไว้กับ การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการศึกษาพระวจนะพระเจ้านะคะ บทเรียนที่เรากำลังศึกษากันอยู่นี้เป็นบทเรียนชุด ที่เรียกว่าคำสำคัญ คำสำคัญ คือข้าพเจ้าจะนำเอาบางคำที่สำคัญที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน มาเพื่อจะ นำมาให้เราได้เข้าใจถึงความหมายของคำคำนั้นว่ามีความหมายยังไงมีผล ต่อการดำเนินชีวิตเราอย่างไรบางครั้งเราใช้คำว่า ขอบคุณก็ดีพระคุณก็ดีแต่เราไม่เข้าใจว่าพระคุณนั้นมีความหมายลึกซึ้งอย่างไรกับชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งบทเรียน นี้ก็จะเอาเพียงพื้นฐานนะคะ ไม่สามารถที่จะเอาทั้งหมดมาอธิบายได้จะเอาบางตอนเท่านั้นนะคะ ในตอนแรกข้าพเจ้าก็ได้ อธิบาย ถึงความหมายของคำว่าพระคุณเนาะโดยทั่วไปและตามพระวจนะ และก็ได้พูดถึงว่าในพระคัมภีร์เดิมพระเจ้าก็ใช้คำว่าพระคุณเหมือนกัน เกี่ยวกับชนชาติของพระเจ้าที่ ต้องเจอคมดาบเจอวิกฤตเมื่อเขานั่งพักสงบเขากลับมาหาพระเจ้า ขอความช่วยเหลือการช่วยกู้เขาก็พบพระคุณคือการทรงช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้า และได้พูดถึงอาจารย์เปาโลเอง ซึ่งอาจารย์เปาโลได้อธิบาย หยิบมาบางตอนข้อพระคัมภีร์ที่อาจารย์เปาโลได้พูดถึงพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของท่านว่ามีพระคุณมากมายอย่างไรในขณะที่ท่านต้องทนทุกข์ลำบากประทุษร้ายถูกข่มเหงอะไรต่างๆแต่พระคุณก็มีมากในชีวิตของท่าน และก็ได้มากล่าวถึงเปโตรคำสอนของเปโตรบางตอนที่เปโตรก็ได้พูดถึงว่าพระคุณพระเจ้าในการดำเนินชีวิต ของเราที่เป็นคริสเตียนนี่นะคะพระเจ้าจะสำแดงพระคุณของพระองค์ให้กับคนที่อ่อนน้อมถ่อมใจ แต่พระองค์ทรงเป็นปฏิปักษ์กับคนที่ถือตัวและจองหอง แสดงว่าในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานี่นะคะ พระคุณนานานับประการเนี่ย จะสำแดงให้กับ ทุกคนที่เป็นบุคคลถ่อมใจและก็จะทวีคูณขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา วันนี้เราจะมาถึงตอนที่2เนาะ ตอนที่2ของบทเรียน จะพูดถึงลักษณะของพระคุณ ในตอนที่2นี้ข้าพเจ้านำมา8ประการ 8ประการที่จะให้เรามาศึกษาร่วมกันนะ ประการแรกนะคะ พระเยซูคริสต์ได้รับพระคุณ จากพระเจ้า พระเยซูคริสต์ได้รับพระคุณจากพระเจ้า ฮีบรูบทที่2ข้อ9แต่เราก็เห็นพระเยซูผู้ซึ่งพระองค์ทรงทำให้ต่ำกว่าทูตสวรรค์เพียงชั่วระยะหนึ่งนั้น ทรงได้รับพระสิริและพระเกียรติเป็นมงกุฎ เพราะที่พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ด้วยความทุกข์ทรมาน ทั้งนี้โดยพระคุณของพระเจ้าพระองค์จึงได้ทรงชิมความตายเพื่อมนุษย์ทุกคน เอาประโยคสุดท้ายเนาะ ตอนท้ายของ ข้อ9ว่าพระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ด้วยความทุกข์ทรมาน ทั้งนี้โดยพระคุณของพระเจ้า พระองค์จึงได้ชิม ความตายเพื่อมนุษย์ทุกคน ฟังแล้วก็ ไม่น่าที่จะ เป็นพระคุณเนาะ ในพระคัมภีร์ในตอนนี้ พระเจ้าได้กล่าวว่า พระเยซูคริสต์ เป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์ส่งพระองค์ลงมาส่งพระเยซูลงมาในโลกนี้ตาย ไถ่บาปมนุษย์เป็นเหมือนมนุษย์เป็นมนุษย์แหละนะพี่น้องไม่ใช่เป็นเหมือนเป็นมนุษย์ และพระเจ้าก็ให้พระเยซูนี้ต่ำกว่าทูตสวรรค์ลดเกียรติพระเยซูคริสต์ มาระยะหนึ่ง แล้วพระเจ้าก็คืนเกียรตินั้นให้กับพระเยซู แต่ว่าสิ่งที่ พระคัมภีร์ในตอนนี้ บอกว่าพระเยซูคริสต์เองนั้นขณะที่พระองค์ทนทุกข์ลำบาก พระองค์ตายบนไม้กางเขนและทนทุกข์ทรมาน ทั้งนี้โดยพระคุณพระเจ้า ได้ให้พระเยซูคริสต์ได้ ลิ้มรส ได้ชิม ความตายเพื่อมนุษย์ทุกคน เข้าสู่ความตายอย่างมนุษย์เพื่อการไถ่บาป ที่จะมาถึงมนุษย์ ถ้าจะพูดอีกในมุมหนึ่งก็คือว่า พระเยซูคริสต์เอง จะขอบคุณพระเจ้าพระบิดาในฐานะเป็นพระบุตร ว่าเป็นพระคุณอันเหลือล้นที่พระเจ้า ทรงใช้พระเยซูคริสต์ให้ มาเป็น เครื่องบูชาไถ่บาป ให้แก่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ได้ตายไถ่บาป ฉะนั้นพระเยซูคริสต์เองก็ถือว่าเป็นพระคุณพระเจ้า พระเจ้าก็เลยบอกว่าที่พระองค์เป็นเช่นนั้นโดยพระคุณของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้องฟังแล้วก็ เป็นบทเรียนที่ประทับใจเนาะ ประการที่สอง พระคุณช่วยเราอย่างไร จากฮีบรูบทที่4ข้อ16ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะได้รับพระกรุณาที่จะช่วยเราในขณะที่เราต้องการ ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่เราต้องการ ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราที่เป็นมนุษย์พี่น้อง เรา แน่นอนไม่มีสักคนหรอกที่จะไม่ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากไม่เผชิญกับปัญหาไม่เผชิญกับการทดลอง ไม่เผชิญกับการท้อแท้ วิกฤตต่างๆนานาบางครั้ง หรือล้มลงในความบาป พี่น้องที่รักข้อสำคัญนะคะมีคำสอนหลายคำสอนบอกว่า เราอาจจะท้อแท้ได้แต่เราอย่าถอยแต่มีคริสเตียนจำนวนมากมายที่เมื่อเจอวิกฤตแล้วนะคะต้านไม่ได้ทนไม่ไหวก็ต้องถอย ถอยห่าง และไม่อยากที่จะกลับเข้ามาสู่ร่มพระคุณของพระเจ้า อยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่ว่าเราจะเผชิญ สถานะอย่างไรกับชีวิตปัญหามากมายอย่างไรก็ตาม เราต้องการความช่วยเหลือ บางครั้งเราไม่อยากหันหน้าเข้ามาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าในบางเรื่อง อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะแล้วแต่ละคนแต่พระเจ้าก็หนุนใจเราในพระคัมภีร์ว่าให้เรามีใจกล้าที่จะเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ และรับพระเมตตาจากพระเจ้า และเราจะรับพระคุณในการที่พระองค์จะช่วยเราและช่วยเราในขณะที่เราต้องการ เวลาเราต้องการอะไรพี่น้องหันหน้าเข้าหาพระเจ้าอธิษฐาน เข้ามาถึงพระที่นั่ง แห่งพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเรา ต่อให้เราผิดพลาดมากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่พระเจ้าก็จะช่วยเราเอเมนนะคะพี่น้อง เรามาถึงประการที่3พระคุณทำให้เราเข้มแข็ง ฮีบรูบทที่13ข้อ9บอกว่า อย่าหลงไปตามคำสอนต่างๆที่แปลกๆเพราะว่าเป็นการดีอยู่แล้วที่จะทำให้กำลังใจเข้มแข็งขึ้นด้วยพระคุณ พี่น้องที่รัก ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เราจะอาจจะเจอ การทดลองการทดสอบมากมาย ในการดำเนินชีวิตประจำวันสิ่งแวดล้อมของเรามากมายเยอะแยะ บางครั้งนะคะพี่น้องเราอาจจะ คิดถึงสิ่งที่ ทำให้เราอ่อนกำลัง ในการดำเนินชีวิตต่างๆนานา บางครั้งเราอาจจะเกิดการ ท้อแท้ใจเนาะ เหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่า ใจพร้อมแต่กายอ่อนกำลังบางครั้งกายเราเนี่ยพร้อมจริงแต่ใจเราก็อ่อนกำลัง พระคัมภีร์ ข้อนี้ก็หนุนใจเรานะคะ เมื่อเรารู้สึก ท้อแท้ใจหรืออ่อนกำลังให้คิดถึงว่า พระคำของพระเจ้าบอกว่า จะให้ขอให้ เพราะเป็นการดีอยู่แล้วที่จะให้ กำลังใจ เข้มแข็งขึ้นโดย พระคุณของพระเจ้าคือเป็นการดีอยู่แล้วที่จะให้กำลังใจเข้มแข็งขึ้นโดยพระคุณพระเจ้าเอเมนนะคะ ให้กำลังใจเราเข้มแข็งขึ้นโดยพระคุณของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเอเมนนะคะ เรามาถึง ประการที่4นะคะเรามาถึงประการที่4ประการที่4บอกว่า พระคุณเต็มล้นในชีวิตของเรา จากฮีบรูบทที่13ข้อ25บอกเราว่า ขอให้พระคุณจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย เถิดขอให้พระคุณจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด เป็นคำอวยพร เหมือนที่เคยบอกพี่น้องแล้วนะคะว่า คำว่าพระคุณนี้จะใช้ โดยเฉพาะถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์ใหม่จดหมายฝาก ก็จะเป็นการอวยพร เป็นการอวยพร ขอให้พระคุณดำรง อยู่ในท่านทั้งหลาย คำอวยพรเหล่านั้นก็จะเป็นอวยพรที่มีความหมาย ก็คือว่าขอให้พระเมตตาพระกรุณาธิคุณ ของพระองค์ อยู่กับเราตลอดไป ที่คำอวยพรนะคะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะอวยพรคนอื่นได้เช่นเดียวกันว่าขอให้พระคุณ จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย เหมือนที่ได้อธิบายไปแล้วนะคะก็พระคุณก็คือหมายความว่า สิ่งที่เกิดก่อให้เกิดความชื่นชมยินดีความน่ารัก ความหวังดีกำตัดในอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นฉะนั้นเราสามารถใช้คำนี้ในการอวยพรให้กันและกันนะคะให้พระคุณเต็มล้นในชีวิตให้พระคุณดำรงอยู่ในชีวิตก็เป็นคำอวยพรนะคะฉะนั้นเรา เมื่อมีคนบอกเราหรือเราอ่านพระคัมภีร์ที่เจอคำว่าจงให้ ขอให้พระคุณดำรงอยู่ในท่านทั้งหลายก็ให้เราขอบคุณพระเจ้านะคะเรารับเอาด้วยความชื่นชมยินดีรับเอาด้วยความเปรมปรีในชีวิตของเราขอให้พระคุณ มากล้นทวีคูณในชีวิตของเรา เรามาถึงประการที่5นะคะ พระคุณทำให้เรามีกำลังมากขึ้นพระคุณทำให้เรามีกำลังมากขึ้น ในพระคัมภีร์ใน2โครินธ์บทที่12ข้อ9บอกว่า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้า การที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เพราะความอ่อนแอมีที่ไหน เดชของเราก็มีฤทธิ์มากขึ้นเต็มขนาดที่นั่น เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมีความภูมิใจในความอ่อนแอ ของ ข้าพเจ้าเพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า เพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า เป็นพระคัมภีร์ที่อาจารย์เปาโลพูดซึ่งข้าพเจ้าก็ได้ อ่านไปแล้วในตอนแรกเนาะ อาจารย์เปาโลเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เมื่อท่าน เข้ามาสู่การทรงเรียกของพระเจ้าเป็นเอกอัครทูตประกาศทำภารกิจของพระเจ้าท่านก็เจอวิกฤต ต่างๆนานาความยากลำบากการประทุษร้ายการถูกเฆี่ยนถูกตีสารพัดพี่น้อง ท่านก็อ่อนแอเนาะท่านก็อ่อนแอ บางครั้งอาจจะเกิดความท้อแท้ใจอ่อนกำลังใจ อาจจะมีการอธิษฐานพูดถึงพระเจ้า ถึงพระเจ้าถึงสถานการณ์ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่แน่นอนพี่น้องอาจารย์เปาโลก็เป็นนักอธิษฐานเหมือนกัน อาจารย์เปาโลแต่พระเจ้าตรัสกับเปาโลว่ายังไงคะ บอกว่าการที่มีคุณของเราก็พอแก่เจ้าแล้ว เหมือนกับพระเยซูเลยเนาะ พระเยซูทนทุกข์ความลำบากต่างๆนานา หลายเรื่องหลายราว ทนทุกข์ทรมานบนไม้กางเขน ชิมรสแห่งความตายแต่พระเจ้าว่าโดยพระคุณ โดยพระคุณ พระเยซูคริสต์ได้ชิมรสแห่งความตายเช่นเดียวกัน กับเปาโลพระเจ้าบอกว่าการที่เราให้พระคุณให้คุณของเราอยู่กับเจ้าก็เพียงพอหมายว่า เราใช้เจ้าเป็นภาชนะ ที่จะต้องทำภารกิจของเรา พี่น้องที่รักเมื่อพูดถึงคำคำนี้พระคุณก็เป็นเรื่องที่หนักเหมือนกันนะ ไม่ใช่เป็นเพียง คำที่เล่นๆฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็เลย บอกว่า ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า เมื่อข้าพเจ้ารู้สึกอ่อนแอเมื่อไหร่ฤทธิ์เดชของพระเจ้าก็มีมากขึ้นตามขนาดความอ่อนแอของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ชอบพระคัมภีร์ข้อนี้เนาะ ชอบมากเลย อาจารย์เปาโลบอกว่าเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงภูมิใจในความอ่อนแอ ภูมิใจในความ ท้อแท้ใจภูมิใจในสภาวะที่เป็นอยู่ เพราะพระคุณพระเจ้า และทุกครั้งที่ข้าพเจ้าต้องประสบความทุกข์ยากลำบากความอ่อนแอ เวลาไหนก็ตาม ฤทธิ์เดชของพระเจ้าก็มีมากขึ้นทวีคูณเต็มขนาดเท่าขนาดที่ข้าพเจ้าอ่อนแอขอบคุณพระเจ้านะคะ ฉะนั้นถ้าเวลาเรารู้สึกท้อแท้ใจอ่อนแอ ถดถอยในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้เราคิดถึงพระคุณพระเจ้าเนาะที่พระเจ้าใช้เรา ให้เราคิดถึงพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงพระกรุณาแก่เรามีเมตตาแก่เราให้เราได้เป็นคุณของพระเจ้าหรือได้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าให้เราขอบคุณพระเจ้า เชื่อแน่ว่าในความอ่อนแอของเราในความท้อแท้ใจในความลำบากของเรานั้นพระเจ้าจะประทานฤทธิ์เดชของพระองค์ให้กับเราอยู่เสมอเนาะในการที่เราจะต่อสู้กับสถานการณ์และสิ่งต่างๆเข้าประดังเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา เรามาถึงประการที่6นะคะ พระคุณเป็นพลัง ในการรับใช้1โครินธ์บทที่15ข้อ10แต่ว่าข้าพเจ้า เป็นอยู่อย่างที่เป็นอยู่นี้ก็เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้า และพระคุณของพระองค์ซึ่งได้ประทานแก่ข้าพเจ้านั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์ ตรงกันข้ามข้าพเจ้ากลับทำงานมากกว่าพวกเขาอีก พวกเขาเสียอีกไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าทำเองแต่พระคุณพระเจ้าซึ่งดำรงอยู่กับข้าพเจ้าต่างหากที่ทำ อีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้อง1โครินธ์บทที่15ข้อ10จำเปโลว่าแต่ว่าข้าพเจ้า เป็นอยู่อย่างที่เป็นอยู่ก็เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้า และพระคุณของพระองค์ซึ่งประทานแก่ข้าพเจ้านั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์ ตรงกันข้ามข้าพเจ้ากลับทำงานมากกว่าเขาเสียอีก ไม่ใช่ด้วยข้าพเจ้าทำเองแต่พระคุณของพระเจ้าต่างหากที่ดำรงอยู่กับข้าพเจ้าต่างหากที่ทำพี่น้องที่รัก เมื่ออ่านถึงพระคัมภีร์ตอนนี้ข้าพเจ้าก็ชอบนะ แล้วก็ซาบซึ้งจริงๆอาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่างที่ดีเนาะอาจารย์เปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าภูมิใจที่มีสภาพเป็นอยู่อย่างนี้ ก็เนื่องพระคุณ ที่อาจารย์เปาโลต้องทนทุกข์ยากลำบาก เจอวิกฤตทำงาน หนัก ทำงานพระเจ้าอดหลับอดนอน ก็เพราะอะไรครับพระคุณ อาจารย์เปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ข้าพเจ้าก็ภูมิใจ เพราะว่าพระคุณพระเจ้า ที่อยู่กับข้าพเจ้าไม่ได้ไร้ประโยชน์ ตรงกันข้ามกับทำให้ข้าพเจ้าทำงานมากพี่น้องที่รัก เมื่อพูดถึงพระคัมภีร์ตอนนี้ให้เราคิดถึง นะคะว่า บางครั้งเราต้อง ทนทุกข์ลำบากไม่ใช่ทนทุกข์ลำบากหมายว่าเราทนในการรับใช้พระเจ้าอดหลับอดนอน ทำงานพระเจ้านะคะ ไม่หยุดไม่หย่อนเพราะรับภาระจากพระเจ้าพันธกิจที่พระเจ้าให้ ก็ขอให้เราพูดอย่างอาจารย์เปาโลนะคะว่าอย่าให้พระคุณไร้ประโยชน์ ที่ข้าพเจ้าทำงานมากก็เพราะพระคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าทำงานมากกว่าใครๆทั้งนั้นก็เพราะพระคุณยิ่งพระคุณมากแค่ไหน ก็ยิ่งรับใช้พระเจ้ามากยิ่งขึ้น ยิ่งพระคุณมากแค่ไหนก็ยิ่งอดทนมากยิ่งขึ้นพี่น้องที่รัก ข้าพเจ้าชอบพระคัมภีร์ในตอนนี้จริงๆเนาะ โครินธ์บทที่15ข้อ10แล้วก็ใน2โครินธ์บทที่12ข้อ9ซึ่งบอกว่า รู้สึกอ่อนแอเมื่อไหร่ฤทธิ์เดชก็มีมากขึ้น เพราะพระคุณพระเจ้าทำให้ข้าพเจ้าต้องอดทนพระคุณพระเจ้าทำให้ข้าพเจ้าต้องทำงานมาก พระคุณพระเจ้าต้องทำให้ข้าพเจ้าอดหลับอดนอนทำงานทนสู้เพื่อพันธกิจการรับใช้พระเจ้า อาจารย์เปาโลว่าไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าทำเองแต่พระคุณ ซึ่งดำรงในข้าพเจ้าต่างหากเป็นพลังดลใจ ว่าพระเจ้ามีพระคุณ มากมาย จึงทำให้ต้องทำงานหนัก เพื่อสนองต่อ พระคุณของพระเจ้าเอเมนนะคะพี่น้อง มาประการที่7พระคุณซ้อนพระคุณ ยอห์นบทที่1ข้อ16และเราทั้งหลายได้รับจากความบริบูรณ์ของพระองค์เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ อันนี้ก็ พระคำยอห์นบทที่1ข้อ16ขอบคุณพระเจ้านะคะ ในชีวิตของการเป็นคริสเตียนพระคุณเมื่อเราเริ่มต้นเชื่อพระเจ้า พระคุณในการดำเนินชีวิต พระคุณช่วยเหลือเรา ในขณะที่เราลำบากพระคุณของพระเจ้าช่วยเรามากมายต่างๆนานา พระคัมภีร์ตอนนี้ท่านยอห์นบอกว่าเราทั้งหลายได้รับความบริบูรณ์ของพระองค์เป็นพระคุณซ้อนพระคุณคือหมายความว่า พระคุณพระเจ้าที่ทำให้เราได้ รับความรอดพระคุณพระเจ้าหลายอย่างแต่ว่าพระคุณที่พระเจ้าให้เราได้ความครบบริบูรณ์ในพระเยซูนั้นก็เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ ซ้อนพระคุณพัฒนาขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง พระคุณซ้อนพระคุณเมื่อเราได้รับความบริบูรณ์จากพระองค์เอเมนนะคะพี่น้อง เรามาถึงประการที่8เรารอดอันนี้สำคัญเรารอดได้โดยพระคุณ เอเฟซัสบทที่2ข้อ5บอกว่า ถึงแม้ว่าเราตายไปแล้วในการบาปพระองค์ยังทรงกระทำให้เรามีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ ซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเอเมน เราได้ตายไปแล้วในขณะที่เราเป็นคนบาป แต่พระองค์ยังทำให้เราได้มีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ ที่เรารอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ ค่ะเหมือนที่อาจารย์เปาโลก็พูดในเอเฟซัสนะคะในหลายตอนเรารอดได้นั้นโดยพระคุณเพราะความเชื่อ ฉะนั้นพระคุณของพระเจ้านี้ทำเราทั้งหลายได้รับความรอด ที่เราทั้งหลายรอดนั้นก็เพราะพระคุณ และเพราะความเชื่อเอเมนนะคะพี่น้อง ฉะนั้น จาก8ประการวันนี้ในตอนที่2ทบทวนครั้งหนึ่งนะคะพระเยซูคริสต์ได้รับพระคุณจากพระเจ้า พระคุณช่วยเราในขณะที่เราต้องการพระคุณทำให้เราเข้มแข็งพระคุณ ดำรงเต็มล้นในชีวิตของเราพระคุณทำให้เรามีกำลังมาก พระคุณเป็นพลังในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า และเราก็ได้รับพระคุณซ้อนพระคุณและข้อสำคัญก็คือว่าที่เราทั้งหลายรอดก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ ฉะนั้นพี่น้องที่รัก แค่8ข้อที่เราฟังมานี้ก็สุดที่จะ พรรณนาไม่ได้เลยเนาะ ฉะนั้น ข้าพเจ้าหวังว่า ถ้าพี่น้องฟังบทเรียนนี้แล้ว ต้องทำความเข้าใจใหม่เนาะ กับคำว่าพระคุณในชีวิตของเรา อย่าสักแต่รับพระคุณเนาะพระคัมภีร์บอกว่าอย่าสักแต่รับพระคุณ เราคิดจะเอาแต่พระคุณพระเจ้าแต่ว่าเราไม่เคย คิดถึงพระคุณพระเจ้าเลยฉะนั้นพระคุณคำว่าพระคุณนี้มีความหมายมากนะมาก มากในชีวิตของเรา พี่น้องที่รักให้เราขอบคุณพระเจ้าเนาะที่เราได้เป็นคริสเตียนขอบคุณพระเจ้าที่เราได้รับความบริบูรณ์ในพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นลูกของพระองค์และยิ่งไปกว่านั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้เป็นผู้รับใช้พระเจ้า ให้เรามีความอดทนให้เราเดินหน้าต่อไปในท่ามกลางวิกฤตและปัญหาเหล่านี้ที่ประดังเข้ามาในชีวิตของเรานะคะพี่น้องฉะนั้นข้าพเจ้าก็ขอจบบทเรียนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เราจะพบกันอีกใน บทเรียนคำต่อไปนะคะ จะนำมาพี่น้องได้อธิษฐานนะคะ พี่น้องขอบพระคุณพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกขอโมทนาขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ที่ได้มีโอกาสศึกษาพระวจนะพระเจ้าร่วมกัน ขอให้พระองค์ทรงโปรดอวยพระพรพระคำของพระเจ้า ให้เกิดผลเป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเจ้าพระบิดา ขอพระคำของพระเจ้าลึกซึ้งเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าทุกคน โอ้ข้าแต่พระเจ้าอวยพรข้าพเจ้าทุกคนที่จะรับใช้พระเจ้าให้เกิดผล ขอบคุณสำหรับพระคุณของพระองค์ซ้อนพระคุณในชีวิต ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกสิ่งนี้ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมน พระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ